ไดโวครับ ดูไดโว 24 โวลต์ กับแผง 340 วัตต์ แผงเดียวเลยครับนี่ เห็นไหม เวลาแดดมา ต่อตรง ไม่ผ่านแบตเตอรี่ ใส่เสียบปลั๊กเอาเลย ต่อตรงลงจากแผงลงมาเลย ว้า ตกไกลขนาดเลย คุณนะ เห็นปะ สปริงเกอร์ห้าหัว คุณนะ ป๊าด แฮงขนาดเลยหนูเอ้ย สุดยอด สุดยอด พอดีเลย หกหัวก็ได้ คือแดดๆ จังซี่เนี่ย แดดๆ จังซี่นี่ใส่หกหัวเลยก็ได้ เพราะอีกหัวหนึ่งยังไม่ได้ใส่ วะ เออ นี่หัวหนึ่ง ต้องเสริมอีก ตอนนี้ห้าหัวสบายสบาย เห็นปะ ห้าหัวสบายสบาย ตอนนี้ห้าหัวสบาย ถ้าใส่หกเจ็ดหัว แปด แปดเนี่ยต้องทำสองโซน โอเค โอเค ผ่าน ผ่าน ผ่าน